อะไรครับหิวอ่ะ น้องหิวอ่ะ ฮะอะไรอ่ะ หิวอ่ะ ครับผม ครับผม <laughs> เด็กมันอะไรวะเด็กมันหิวอ่ะเออทำหน้าเออทำไมวะอันไหนเนี่ยอันนั้นนั่นนั่นนั่น Teddy อะไรวะ ทำอะไรอ่ะทำอะไรน่ะทำอะไรน่ะทำอะไรน่ะ ฮะ อะไรอ่ะลูกทาโกยากิเก้าลูก อะไรครับอะไรครับอะไรครับไม่หลอกจังเลยนะเด็กคนนี้นะ ฮะ ไม่มีคนเล่นด้วยเหรอ มันมืดแล้วใครจะเล่นวะ อุ้ย <laughs> ดูตีนดิดูตีนดิดิโอ้ยตายสูงขนาดไหนแกก็เอาขึ้นมาได้เนาะ ฮะ
เนี่ย
เอ๊ะ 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 <laughs> หนึ่งสองสาม good boy อ่ะอ่ะเร็วเร็ว อ่ะ good boy เร็วหนึ่งสองสามอ่ะเร็ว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  อะไรฮะ จะเล่นอย่างเดียวมันมืดแล้วนะกี่โมงแล้วเนี่ย หนึ่งอันสองสามหนึ่งสองสามมา เอาปะเนี่ย อ่ะหนึ่งสองสาม ไม่เอาใช่ไหมเอาเปล่า เอาปะน่ะ อ่ะเร็วมืดแล้วยังจะกินอีกเนาะ อ่ะโอ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลยเด็กคนนี้โอ้ยกุ๊กบอยนะ ฮะ สามสี่อันแล้วเนี่ยฮะมาหลอกเอาอยู่เนี่ยฮะ สามสี่อันแล้วนะ กินนะลูกนะไม่เก็บนะ Teddy ไม่ซุกนะกินนะ กินนะลูกนะ มาขออยู่เรื่อยเลยเนี่ย กินจริงเปล่าดูดิ มามัมเลยนะ อันที่สามแล้วเนี่ย